ย้อนคำตอบเบลล่า ย้อนฟังคำตอบเบลล่า ราณีเมื่อถูกนอกใจจะทำยังไง ตัดสินใจลดสถานะกันเหลือไว้เพียงพี่น้องที่สนิทและหวังดีต่อกันเท่านั้นสำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักพระนางข้ามช่องเบลล่า ราณีและเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่เพิ่งออกมาเปิดใจว่าได้เลิกรากันไปแล้ว ซึ่งเรื่องนี้สาวเบลล่าเองได้ออกมายอมรับตรงๆ หลังจากนี้ขอโฟกัสที่งานและดูแลคุณแม่เป็นหลัก ทุกอย่างเป็นการตัดสินใจร่วมกันของทั้งสองคน อนาคตตอบไม่ได้นะปัจจุบันนี้ตัดสินใจแบบนี้ ตอนที่ยังสามารถพูดคุยกันได้นะวันนี้เราคุยกัน ไม่ได้มีเรื่องของคนอื่น เป็นเรื่องของเราสองคน ล่าสุดโลกออนไลน์ได้แชร์คลิปเก่าเมื่อเบลล่า ราณีไปร่วมรายการสามแซ่บ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนพิธีกรได้ถามว่า หากเจอเหตุการณ์ถูกคนรักนอกใจจะให้อภัยคนรักในชีวิตจริงเหมือนที่แสดงในละครหรือไม่ งานนี้เบลล่ายอมรับว่าตอบยากเพราะว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราแค่คนเดียวมันขึ้นอยู่กับอีกคนด้วยว่าเขาสำนึกผิดหรือเปล่า ที่ทำไปเพราะเหตุผลอะไรกันแน่แต่ความจริงก็ไม่ควรทำตั้งแต่แรกจะดีกว่าไหม